สวัสดีค่ะอยู่กับ kukku นั่นเองนะคะ และตอนนี้ทุกคนนะคะกำลังอยู่กับเกม Surgeon Simulator ภาค 2 นั่นเองวู้ และวันนี้นะคะ kukku อยู่ในชุดคนป่วย เป็นคนไข้ที่เหมือนกับมัมมี่ ดูเหมือนมัมมี่มากๆ Everybody เดิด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 นี่ Backstreet Boy มาก <laughs> รู้อายุหมดเลย อ่ะ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญเราก็คือคิสึอ้าว เดี๋ยว คิสึยะ คิสึยะเธอไปไหนอะ คิสึยะ คิสึยะอัปเปอร์คะ หายไปไหนก็ไม่รู้ อ่ะ อ่าน quest แล้วกัน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปเล่นในด่านที่ 3 กันนะ จากคลิปแรกเนี่ยกูเล่นไป 2 ด่าน เลยนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาเล่นด่านนี้นะคะ มีชื่อว่า Lock Out นั่นเองนี่ เดี๋ยวเราไปเล่นกด play ไปเลย ว่าแต่คิสยาไปไหนอะเอ้ย
เอ้ยสวัสดีชาวเลิก
ใหญ่เน่เดะ ตกใจหมดเลย
สวัสดีชาวรักสวัสดีชาวรักชาวรัก วันนี้มีภารกิจอะไรให้ทำนะได้เห็นแล้วแหละดูสิ
เธอฉันเห็นใต้กระโปรงเธอด้วย
<laughs> อย่าแอบดูสิคุณพี่เห็นตูดหนูเหรอ
ไหนดูเด้ โอ้
ตูดหนูเหรอ
โห ส่องส่อง
ตูดหนูเหรอเห็นตูดหนูเหรอ ไหน Story Mode Log Out เหรอ
ใช่ Story ว่า
<laughs> เฮ้ยทำไมโรคจิตอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมโรคจิตกันอ่ะ
<laughs> ก็สำหรับเกมนี้นะคะ Surgeon Simulator นะคะ สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้นะ เป็นเกมใน Steam นั่นเองนะคะ เล่นกับเพื่อนได้ถึง 4 คนด้วยกัน เห็นไหม มันมีเหลืออีก 4 ช่อง เอ้ย อีก 2 ช่อง แต่วันนี้เรามาแค่ 2 คนไม่เป็นไร 2 คนก็ผ่านได้ อ่ะ นี่นะ
อ่า
สำหรับของรางวัลของด่านนี้นะคะ ก็คือเป็นชุดพยาบาล ไม่ใช่ชุดคนไข้ที่ใส่อยู่น่ะ ที่ใส่อยู่เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นป่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปเล่นกันนะคะ สถานที่นี้ก็คือ มันเป็นสถานที่ที่มีโรคติดต่อทุกคน โอ้ย มีโรคติดต่ออ่ะ อ้าว
I guess you'll need an arm to get through here.
อ่ะ ฉันเจอมือ ฉันเจอที่
บอ
Ah,
ผลิตมือ
กว่าต้องใช้มือปลด ล็อก
this place is a mess.
ใช่ใช่
ตูด
This is so embarrassing.
อ้าว เข้าไม่ได้
Julian?
แปลกเนี่ยเขาต้องใช้มือในการปลดล็อกด้วยอ่ะต้องใช้อวัยวะในการปลดล็อกอ่ะ
ต้องใช้มือ อ่ะ แล้วโอ้ เจอตู้เพียบเลยนะจุดนี้ อ๋อ อันนี้
ปลดล็อกประตู
อ๋อ โอเค <laughs> ฉัน
อุ้ยหล่น
<laughs>
<laughs> คุณหล่น
กระโปรงเปิดเลยอ่ะ
<laughs> อย่าดูกระโปรงหนูเนี่ยเดินอย่างนี้แล้วเนี่ยเดินอย่างนี้แล้ว
<laughs> เดินดิบดีไป เดินดิบดี
เดินดีบๆแล้วเนี่ยเดินดีบๆแล้วเนี่ย
ปรึ๊บ เปิดยัง เปิดแล้วเย้
Ah, my dear brother's old office.
หนังสือเพียบเลยอ่ะ
ดีบ
ขอแวะอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ก่อนนะป่ะ
ไม่มีแม้ที่นี่มันลงบะอุ้ยเธอ
ปะจุ ฮะ
ดึงหนังสือมาทั้งชั้นเลยเหรอ <laughs> หนังสือที่นี่เขาดีเนอะเขาเกาะกันเป็นกลุ่มก้อนอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> มันติดกัน ฮอทดอกอ่ะ จะเอาฮอทดอกอ่ะ นี่ได้แล้ว
ในภาพขอ
นะ
งฉันเธอเหมือนแบบคนไข้จูออนหรืออะไรสักอย่างเลย
จะได้ฮอทดอกแล้วเธอ
ฉันเปิดทางลงไปดีกว่า
กินปะ
ตูหล่นมาแล้ว
ไปชิว <laughs> เตะนางออกไป
นี่ไงมาถึงห้องผ่าตัดแล้ว
อ่ะ นี่ไงผ่าตัดไปกินไปผ่าตัดไปกินไปหรือว่าฉันเอาฮอทดอกใส่ลงไปในตัวคนไข้จะได้ปะ
ไม่น่าจะนะ
อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เราต้องทำอะไร
ดูดิสำรวจ
กดเลยปาก
เก้าอี้นี่ก็เกะกะจังเลยเนี่ย
กดแล้ว
Looks like Bob's been wrestling combine harvesters again.
<laughs> อย่า
เลยไหมอะ
ทำอะไรอ่ะ
เลยปะ
อ๋อมันต้องเปลี่ยนไอ้นี่นี่มันต้องเปลี่ยนไส้ จัดไป
อ๋อเหรอ
เอ้ยมันต้องเปลี่ยนไส้เธอไม่ต้องทุบไม่ใช่หรอเอาหรือต้องทุบเธอแค่เอาไส้อันข้างล่างออกแต่ว่า
ล่ะ งั้น
ฉันต้องเอา ไอ้นี่ที่ห้ามเลือด
ห้ามเลือด โชคดีไปนะบ๊อบโชคดีไปนะบ๊อบ
ที่ห้ามเลือดเอาที่ห้ามเลือดออกมาปั๊บจิ้มแล้วนะ
ไส้ไหนนะไส้เหลืองหรือไส้ฟ้า
เราใช้ไส้ฟ้าอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แขนขาดแขนขาดเดี๋ยว
ต้องเปลี่ยนแขนด้วยเปล่า
เออแขนซ้ายต้องเปลี่ยนปะ
โชคดีมากเลยนะเธอดึงมาถูกแขนนะ
เปลี่ยน
<laughs> ถูกแขนพอดี
เฮ้ยเธอยังไม่ได้ใจเย็นอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง โอเคมายามาแล้ว
นึงนะมันไม่ถนัดเลยอ่ะ
โอ้โหต้องขึ้นไปขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่มันต้องถนัดโอเค
จิ้มมานะจิ้มจึกจิ้มแล้วจิ้มแล้ว เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เธอทำขาหลุดทำไมอ่ะ
<laughs> ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เธอทำขาหลุดอ่ะ
เนี้ย
เรียบร้อยฮะ
เราถือว่าเราโชคดีและ professional มากเลยนะเพราะว่าเราดึงทุกอย่างที่มันต้องเปลี่ยนออกมาหมดเลย
จริงเหรอ จริงปะ เฮ้ยทำไมเก่งอ่ะ
<laughs> เก่งปะล่ะ
โหดูบ๊อบดิบ๊อบแบบด้วนมากอ่ะไหนลองเอาออกไปดิป้าบ
บอกแล้ว เอาขาซีดเราเอาขาซีดไปเปลี่ยนเอาขาที่ซีดอะไปเปลี่ยน ได้ขาแล้ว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 
เธอดูบ๊อบดิ โหบ๊อบคะ
โอ้บ๊อบเอ้ย
<laughs> บ๊อบช่างอนาถ
ทำใจดีๆไว้นะบ๊อบทำใจดีๆไว้บ๊อบทำใจดีๆไว้ เราจะปลอบใจด้วยทำใจดีๆ
บ๊อบช่างอนาถบ๊อบเรามีฮอทดอกอ่ะบ๊อบฮอต
จะเป็นบริการนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
บ๊อบกิน บ๊อบกิน บ๊อบกินฮอทดอกก่อนกินงำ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 อร่อยอร่อยดีมากดีมาก
หน้าด้วยฝ่าเท้า
แล้วเราต้องใช้แขนซ้ายด้วยใช่ไหมแขนซ้าย
Oh,
ใช่
I'm sorry to report that this area is not set up as intended.
อยู่ไหนอะ
I'm afraid you'll need to improvise.
อยู่ในห้องผ่าตัดไปก่อน
ไม่ได้อยู่ในห้องกันฮะ
เออ มีที่ส่งของตรงอุ๊ย <laughs> น่ากลัวมากเลย
อ้าว
มันมีที่ส่งของตรงนี้ด้วยอ่ะ
เอาเหรอ อ๋อนี่ฉันเอาแขนซ้ายมาปั๊บ นี่ มาแล้วแขนซ้ายหลุดออกมาละ มานี่
เปลี่ยนอวัยวะกันเอ๊ะมันต้องเอาลำไส้สีน้ำเงินไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่
เธอหย่อนแขนมาไว้ในช่องนี้เดี๋ยวฉันจะหย่อนลำไส้คืนมาให้
อ่ะ เอาไป ป๊าบ
เธอเราได้ไส้มาแล้วแหละเธอเห็นไส้นี่ไหม <laughs> อ่ะเอาไป
ฮะ เอาไส้มา
ไปไหม
เห็นแล้วนึกถึง
โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่ดีมากเลยอ่ะ
ต้มเลือดหมูเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะขาที่ให้
ป๊าบ อุ๊ยไส้กิ้งลงมาแล้วตกลงไปในพื้นอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรใช่ปะ
เฮ้ย ไม่น่าจะ
ฉันล้างก่อนได้ไหมมีที่ล้างไหมอ่ะมันมีสบู่ปะสบู่อยู่ในลูกเฮ้ยนี่ไงสบู่ฉันเจอแล้วเดี๋ยวฉันล้างไส้แป๊บ
เออ
นี่คือวิธีการล้างไส้ทุกคนสบู่ ล้าง ปาบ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 นี่คือการล้างไส้
เออ
ฮะ
เออ
อะไรอ่ะ
ฉัน ต่อขาผิด
อ้าว
<laughs>
เอ้ย
ฉันเอาขาซ้ายเอ้ยฉันเอาขาขวามาต่อขาซ้ายอ่ะ
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
เราต้องดึงขาใหม่แล้วแหละ
อ้าว ใจเย็นนะเอาฉันเอาไส้ไปอยู่ในซิงค์แล้วอะแล้วฉันก็หยิบไม่ได้เว้ย
เอา <laughs> นี่ก็สร้างปัญหา
ไปได้แล้ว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 
เออเดี๋ยวนะ
ได้แหละได้ไส้มาละป๊าบ
ที่ดีนะเรายังเหลือที่ห้ามเลือดอยู่หนึ่งอัน
เรียบร้อย มานี่ เอา นี่เอาโต๊ะออกไป
โอ้โหพลัง
<laughs>
เราเหลือที่ห้ามเลือดอยู่หนึ่งอันนะ
มาเอามาให้ฉันนี่
นี้แหละฉันจะไม่พลาดฉันบอกเลย
ในความต่อขาผิดของนางอะนะ
<laughs> ฉันจะไม่พลาดฉันขอโทษ
เอานะจิ้มเลย
อ่ะจิ้ม
ปาก
โดน
จิ้มแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
เรียบร้อย
นี่ก็เป็นขาสุดท้าย ไหม เฮ้ยเหลือแขนน่ะ
อ้าว ก็แขนฉันก็ส่งมาให้แล้วไม่ใช่หรอ
อยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ๊ยขอโทษ
<laughs> ไอ้นี่นี่
อยู่นี่
ส่งมาให้แล
เซลล์ชิ้นสุด้ท้าย
ว แอบเก็บแขนไว้หรอ <laughs> จะเอากลับบ้านเหรอ
เอา เป็นเกียรติแก่ช่อง kukku อ่ะฉันให้เธอเป็นคนต่อชิ้นส่วนสุดท้ายเอาไปเอาไป
<laughs> เอามาไหนไหนเอา <laughs> โยนไปนู่นทำไมอะ
อ้าว อ้าว <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ต่อ
เออมาแล้ว แขนข้างไหนเนี่ย
อยู่ข้างเดียวอ่ะ
ข้างซ้ายเหรอ ต่อแล้วนะป้าบ
ต่อเลยต่อเลย ต่อเลย
อ้าว
ต่อเลย
ไม่ติดไม่ติดอ่ะ
ต่อเลย ต่อเลย
ไม่ติดอ่ะ เอากาวมาดิ
เดี๋ยวก่อนมันไม่มีไหม
ป้าบ นี่เรียบร้อย
Not healing. I am.
โอ้ เป็นไง ล่ะ
If you finish with Bob, could I just Bob?
เป็นไงล่ะ
Not on this channel, Dr. Nima. Whoops.
เอ้ยทำไมไม่ลงอ่ะ
Sorry about that.
เออ
Let's continue.
บักปะเด็ก บักเหมือนชักอะ <laughs> ไปแล
<laughs> เรียบร้อยผ่านนะจ๊ะ
้ ว
แต่ดูด้วยนะความโห
อ่า <laughs>
เสียเลือด 2,000 เสียเลือดไป2 ลิตรอะถ้าเป็นคนจริงน่าจะตายไปแล้วอะจริงๆไม่ใช่อะไรคือการเล่นของ ในช่อง kukku อะเป็นการเล่นแบบเล่นให้ผ่านเฉยๆแต่ไม่กำหนดว่าจะต้องผ่านเท่าไหร่แบบไหนนะคะถ้าอยากเล่นแบบผ่านแบบ AA เนี่ยไปดูในช่องคิสยาอัปเปอร์นะจ๊ะ
ได้ชุดใหม่ด้วย
ใช่ได้ชุดใหม่ด้วยนะ
กี้เธอได้ชุดใหม่ด้วยได้ชุดสูทนะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้ไปดู
อุ๊ย ไปดูชุดกันดีกว่า เป็นไง เฮ้ย
ให้ดูโฉมหน้าของพี่แล้วน้องจะตกใจ
แต่ว่าฉัน ใส่แล้วดูแบบไก่กา ฉันว่าฉันใส่ไม่เข้าชุดเนี้ย เฮ้อ
จริงเหรอ
เออ ไม่ได้เรื่องรอยจริงไหนขอดูผู้ชายดิ
เที่ยวกับพี่ไหมน้อง
ผู้ชายดูดีอ่ะ ผู้ชายดูดีกว่าผู้หญิงดูประหลาดอ่ะ
ไปเที่ยวกับพี่ไหมน้อง
ยิ่งถ้าใส่หมวกอ่ะ
เที่ยวกับพี่ไหมน้อง
ใส่หมวกก็ไม่ได้ช่วยเลยอ่ะ ดูดิ ไม่เลิศ ไม่เลิศ
<laughs> ใส่หมวกเหมือนตอนเธอใส่หมวกเลย
<laughs> ใส่หมวกก็ไม่เลิศน่ะ
<laughs> ผลไม้ที่นี่ดีมากเลยนะไม่เคยหลุดออกจากจานเลย <laughs> ไม่เคยหลุดออกจากจานเลยผลไม้ที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ <laughs> kukku ต้องขอขอบคุณคิสยาอัปเปอร์ด้วย
ได้เลยจ้า
ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ถ้าใครชื่นชอบเกมนี้เนี่ย มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วก็วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บายบาย
บาย เฮ้ย เธอมียิ้มแล้วก็ไม่ยิ้มด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอไม่เคยเห็นตัวเองเลยอ่ะ เออเธอก็มียิ้ม แต่ยิ้มสยองมากเลยอ่ะ
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ